เงิน สิบสี่ ล้านกับพนักงานสาวลาวเดินอากาศ ในหน้าประวัติศาสตร์อาชญากรรมของลาวช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ คงไม่มีคดีใดจะอื้อฉาว และได้รับความสนใจจากสาธารณชนทั้งในลาวและไทย มากไปกว่าคดีของนางไกสอนบัวพา สมุหบัญชีสาว แห่งบริษัทลาวเดินอากาศ ผู้ตกเป็นจำเลยในคดีทุจริตที่ใหญ่ที่สุดในยุคนั้น ต้นเดือนกรกฎาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นางไกสอนบัวพา สมุหบัญชีสาวประจำบริษัทลาวเดินอากาศ ได้หายตัวหนีจากหน้าที่การงานไปอย่างลึกลับ ทางบริษัทจึงเข้าแจ้งความต่อศาลและเจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลจันทบุรี ภายใต้การนำของพันตำรวจตรีสุพันธ์รัตนสมัย โดยระบุว่านางไกสอนได้ยักยอกเงินบริษัทไปรวมมูลค่ากว่า สิบสี่ ล้านกีบ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนว่าเงิน สิบสี่ ล้านกีบในสมัยนั้นยิ่งใหญ่เพียงใด เปรียบเทียบค่าตัวนายธรรม ไสยสิทธิเสนา สถาปนิกผู้ออกแบบประตูชัย ได้รับค่าตอบแทนเพียง สามหมื่น กีบเท่านั้น แต่เงินที่นางไกสอนเอาไปนั้นมีมูลค่ามากกว่าถึง สี่ร้อยหกสิบหก เท่า ทรัพย์สินที่หายไปประกอบด้วยเงินหลายสกุลเงิน ได้แก่ แปดล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ กีบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่ ดอลลาร์ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสิบสาม บาท สองพันห้าร้อย เรียวกัมพูชา หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญฮ่องกง สี่พันสี่ร้อยหกสิบเก้า ดง และ ห้าสิบ ฟรังฝรั่งเศส เทียบอัตราแลกเปลี่ยนในยุคนั้น ถือว่าเป็นเงินจำนวนมหาศาล ที่สามารถซื้อที่ดินแปลงใหญ่ในเวียงจันทร์ หรือซื้อรถยนต์หรูได้หลายสิบคัน ซึ่งถือว่าเป็นการทุจริตต่อหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้น ในขณะที่ประชาชนทั่วไปมีรายได้เพียงไม่กี่พันกีบต่อเดือน การยักยอกเงินหลักสิบล้าน จึงเป็นเรื่องที่เกินจินตนาการของคนในยุคนั้น แต่เงินจำนวนมหาศาลที่ทางบริษัทกล่าวอ้างมานี้ คือหญิงสาวเพียงคนเดียวจะทำการนี้ได้จริงหรือ หรือมีผู้อยู่เบื้องหลังคอยชักใย ในวันที่ ห้า กรกฎาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางบริษัทลาวเดินอากาศ ได้มีจดหมายฉบับหนึ่งแจ้งมาทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลจันทบุรี ว่านางไกสอนไม่มาทำงานแต่เช้าวันจันทร์ที่ สาม กรกฎาคม และขอให้ตำรวจไปเป็นพยานในการไขตู้เซฟ ซึ่งนางไกสอนเป็นผู้ถือลูกกุญแจ และขอให้ติดตามออกจับตัวนางไกสอนเป็นการด่วน เมื่อได้รับจดหมาย และภายหลังที่ทราบข้อความในจดหมายฉบับดังกล่าวนั้นเรียบร้อยแล้ว ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจึงได้จัดส่งจดหมายฉบับดังกล่าว ให้ผู้กำกับนครบาลจันทบุรี เพื่อให้นำไปดำเนินการติดตามสืบสวนให้ละเอียดอีกครั้ง ในวันเดียวกันหลังจากได้รับมอบหมายให้ติดตามนางไกสอนบัวพาจากผู้บัญชาการนครบาลแล้ว พันตำรวจตรีสุพันธ์รัตนสมัยก็เปิดประชุมนายตำรวจฝ่ายติดตามและสืบสวนประจำกองกำกับนครบาลในทันที และพร้อมกันนี้ก็ได้ทราบข่าวว่าในวันที่ ห้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานางหนูเล็กบัวพาผู้เป็นแม่ของนางไกสอนพร้อมด้วยลูกชายไปเช่ารถยีปวิลลี่หมายเลขทะเบียน วี ที หกห้าเก้าเจ็ด ซึ่งรถที่นางไกสอนขับออกจากบ้านไปในตอนเช้าวันที่ สาม เข้าป่าห่างจากถนนสายเวียงจันทร์โพนโฮงประมาณ ห้าร้อย หลา ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ เก้า ซึ่งเป็นข่าวที่พาให้สงสัยว่านางไกสอนอาจถูกฆ่าเพื่อปิดปากเอาเงิน พันตำรวจตรีสุพันธ์รัตนสมัยจึงสั่งให้นายตำรวจภายใต้บังคับบัญชาออกไปทำการกวดค้นในป่าบริเวณที่รถจอดอยู่นั้นเป็นการใหญ่ แต่ปรากฏว่าไม่พบร่องรอยนางไกสอนแต่อย่างใด หลังจากนั้นในวันที่ หก เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา สายลับได้เข้ารายนามต่อผู้กำกับนครบาลจันทบุรีว่ามีคนเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร แจ้งว่าพบผู้หญิงลักษณะคล้ายนางไกสอนบัวพา สวมเสื้อลายเดินอยู่ในกรุงเทพมหานคร เมื่อได้รับข่าวเช่นนี้ ในวันที่ เจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกา พันตำรวจตรีสุพันธ์รัตนสมัย จึงสั่งให้ร้อยตำรวจเอกบุญทันกุลลาราวงศ์รองฝ่ายคดี และร้อยตำรวจตรีพงษ์จันแพงพรมมา สารวัตรสอบสวนประจำกองคดี ออกเดินทางจากเวียงจันทร์มุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานครเป็นการด่วน ภายหลังที่ได้รับอนุญาตจากขั้นสูงแล้ว เมื่อถึงกรุงเทพ ร้อยตำรวจเอกบุญทัน และร้อยตำรวจตรีพงษ์จันทร์ ได้ไปสอบถามเจ้าหน้าที่ประจำสถานทูตลาว จนทราบว่าในวันที่ เจ็ด เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา นางไกสอนได้มาที่สถานทูตและติดต่อขอวีซ่าไปประเทศกัมพูชา แต่ทางสถานทูตไม่ออกให้ เนื่องจากหนังสือเดินทางของนางไกสอนมีปัญหา และในวันเดียวกันนี้ก็ได้ทราบจากร้อยตำรวจเอกทองคำ หัวหน้าห้องการที่สี่ ซึ่งพาเมียไปรักษาตัวที่กรุงเทพว่า นางไกสอนได้มาพักอยู่เรือนจ่าจาม ซึ่งปัจจุบันทำงานอยู่สถานทูตลาวที่กรุงเทพ เมื่อได้ทราบดังนี้ ร้อยตำรวจเอกบุญทัน และร้อยตำรวจตรีพงษ์จันทร์ จึงพร้อมกันเข้าพบพันโทกุประสงค์อภัย ทูตทหารบกประจำประเทศไทยที่บ้านพัก ทุ่งมหาเมฆ และได้แจ้งเรื่องราวให้ทราบโดยละเอียด พร้อมทั้งขอความช่วยเหลือให้นำตัวจ่าจามมาสอบถามเอาความจริง และปรากฏว่าจ่าจามบอกปฏิเสธว่านางไกสอนไม่ได้มาพักที่นี่ ในวันที่ แปด เวลา สิบเก้า นาฬิกา ทูตทหารบกลาวประจำประเทศไทย ได้พานายตำรวจทั้งสอง ไปยังกองปราบปรามของตำรวจไทย และขอความช่วยเหลือ หลังจากพบผู้บังคับการกองปราบปรามของไทย ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี โดยผู้บังคับการตำรวจฝ่ายปราบปรามของไทย ได้จัดพาหนะและกำลังเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่ง พานายตำรวจลาวทั้งสอง ออกติดตามหาตัวนางไกสอนตามโรงแรมต่างๆ จนเกือบทั่วทุกแห่ง ทั้งในกรุงเทพและฝั่งธนบุรี และนอกจากนี้แล้วยังออกจังหวัดปราจีนบุรีและอรัญญประเทศ ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีเขตแดนติดต่อกับกัมพูชา แต่ปรากฏว่าไม่มีร่องรอยของนางไกสอนเลย ดังนั้น คณะนายตำรวจทั้งสอง จึงโทรเลขด่วนมาถึงพันตำรวจตรีสุพันธ์รัตนสมัย ผู้กำกับว่า ในวันที่ เจ็ด นางไกสอนได้ไปขอเซ็นพาสปอร์ตไปหาเมืองกัมพูชา กับเจ้าหน้าที่ไทย แต่เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยไม่เซ็นให้ นางไกสอนจึงได้เอาตัวหลบหนีจากกรุงเทพ โดยไม่ทราบว่าจะมุ่งหน้าไปทางไหน และหลังจากได้รับโทรเลข พันตำรวจตรีสุพันธ์จึงไปสอบถามความจริงจากสถานทูตอเมริกาประจำเวียงจันทร์ ทางสถานทูตได้แจ้งให้ทราบว่า นางไกสอนมาเซ็นหนังสือเดินทางไว้ล่วงหน้าแล้ว ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม เมื่อทราบความจริงเช่นนี้ พันตำรวจตรีสุพันธ์รัตนสมัย จึงคาดว่านางไกสอนคงหลบตัวไปทางปากเซ ขี้นาค และเข้าชายแดนกัมพูชา หรือไม่ดังนั้นก็ค้างอยู่แถวอุดร ขอนแก่น หรือโคราชประเทศไทย จึงจัดวางแผนตามลำดับอย่างรัดกุม แล้วเข้าพบท่านบุญลับ ผู้อำนวยการบริษัทลาวเดินอากาศ แจ้งผลการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่ล่วงมาแล้ว และแผนการติดตามในวันต่อไปให้ทราบโดยละเอียด ซึ่งเรื่องนี้ท่านบุญลับก็ได้อนุมัติตามความเห็นของฝ่ายตำรวจทุกประการ จากนั้นพันตำรวจตรีสุพันธ์จึงจัดส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจภายใต้บังคับบัญชา อันมีร้อยตำรวจตรีไคศรี จ่าสิบตำรวจตรีหมู และสิบตำรวจเอกพดุง มุ่งหน้าไปอุดร ขอนแก่น และโคราชตามแผนที่วางไว้ ส่วนพันตำรวจตรีสุพันธ์ ร้อยตำรวจตรีแฝงตองบุปผา เดินทางโดยเครื่องบินไปปากเซ ในวันที่ สิบ ถึงปากเซเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเขาพบพันตำรวจโทเฮ่ง ผู้กำกับแขวงเซโดน แจ้งให้ทราบ แล้วแจกรูปนางไกสอนให้ แล้วเดินทางต่อไปยังด่านตำรวจหาดไซคูน ด่านขี้นาค ข้ามไปพบกับเจ้าหน้าที่ด่านกัมพูชา เพื่อตรวจดูบัญชีว่ามีคนชื่อไกสอนผ่านเข้าไปยังกัมพูชาแล้วหรือยัง ทางด่านกัมพูชาตอบว่ายัง พันตำรวจตรีสุพันธ์จึงมอบรูปนางไกสอนไว้ที่ด่านกัมพูชา และด่านตำรวจต่างๆที่ผ่านไป แล้วกลับมาแวะจำปาสักและปากเซตามลำดับ แล้วได้ข้ามจากปากเซไปเมืองเก่า และด่านตำรวจต่างๆ ที่ฝั่งประเทศไทย และเลยไปถึงจังหวัดอุบลในวันเดียวกัน เพราะสงสัยว่านางไกสอนจะจากกรุงเทพมาหลบตัวอยู่ที่อุบล เรื่องนี้ปรากฏว่าเป็นความจริงตามคาดหมายทุกประการ เพราะนางไกสอนมาพักอยู่อุบลจริง แล้วขออาศัยรถส่งน้ำมันจากวารินมาลงปากเซ โดยแสดงตัวเป็นเมียคนขับรถน้ำมัน แล้วนางไกสอนก็นั่งรถโดยสารผ่านด่านต่างๆ ไปถึงขี้นาค และนอนค้างอยู่ที่นั่นหนึ่งคืน เพื่อจะเดินทางต่อไปยังประเทศกัมพูชาในเช้าวันรุ่งขึ้น แต่แผนของเธอล้มเหลว เพราะได้รับแจ้งว่าตำรวจเวียงจันทร์ได้กระจายรูปถ่ายของเธอไปทั่วทุกด่านแล้ว นางไกสอนจึงตัดสินใจนั่งรถย้อนกลับทางเดิม จนถูกตำรวจด่านหาดทรายคูนจับกุมตัวได้ในที่สุด โดยการนำของพันตำรวจตรีสำลิด และภายหลังจับตัวได้แล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวนางไกสอนไปกองกำกับตำรวจประจำแขวงศรีพันดอน ต่อมาวันที่ สิบสอง พันตำรวจตรีสำลิดได้นำตัวนางไกสอนมาแขวงเซโดน และส่งมอบให้พันตำรวจตรีสุพันธ์รัตนสมัย ผู้เป็นเจ้าคดีอยู่ที่นั่น หลังจากถูกจับกุม นางไกสอนตกอยู่ในอาการเครียดจัด พยายามจะกลั้นใจตาย และพยายามจะใช้ยาปลิดชีพตนเองอยู่ตลอดเวลา เจ้าหน้าที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด และคอยปลอบขวัญจนเธอมีอาการดีขึ้น ก่อนจะคุมตัวขึ้นเครื่องบินกลับสู่เวียงจันทร์ เมื่อถึงสนามบินวัดไต เธอก็หน้ามืดเป็นลม จนต้องหามส่งโรงพยาบาลมโหสถเป็นเวลาหนึ่งคืน วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากอาการดีขึ้น ตำรวจจึงนำตัวนางไกสอนส่งมอบให้กรมอัยการเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย คดีของนางไกสอนบัวพา ไม่ใช่คดีลักทรัพย์ธรรมดา แต่เป็นกระจกสะท้อนให้เห็นถึงช่องโหว่ของระบบเศรษฐกิจและอำนาจในยุคนั้น แม้ตัวเลข สิบสี่ ล้านจะปรากฏชัดในบันทึก แต่คำถามที่ว่าเงินเหล่านั้นหายไปไหนหมด และใครคือผู้อยู่เบื้องหลังที่แท้จริงนั้น ยังคงเป็นปริศนาที่เล่าขานกันมาจนถึงปัจจุบัน